อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับพามาชมงานซ่อมอ่า Inverter Hybrid Off Grid ตัวหนึ่งนะครับของ SOROTEC นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้จะหนักหนาแค่ไหนนะครับ อ่ะเราก็จะมาเปิดดูไส้ในมันเลยนะครับที่จริงผมรื้อไว้แล้วแหละนะครับ อ่ารื้อไว้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนี่นะเปิดออกมาก็จะเจอความอลังการ งานสร้างนี่นะครับคาปานะครับละลายระเบิดมาเลยนะครับ นะครับไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมานะเละมากนะครับ ถือว่าอาการค่อนข้างที่จะหนักนะครับ อันนี้แค่คาปาอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วสองก้อนนะครับเรียบร้อยเสียนะครับน้ำของคาปาที่ระเบิดออกมาเนี่ยนะครับ เต็มบอร์ดหมดเลยนะครับฟุ้งกระจายเต็มบอร์ดนะครับทุกสัดส่วนพัดลมพัดลมขั้วต่อ terminal มีคราบของน้ำยาที่ออกมาจากคาปาเต็มไปหมดเลยนะครับอ่าทีนี้มาดูบอร์ดอ่า เอ็ม พี พี ที ที่อยู่อ่าด้านบนตรงนี้นะครับ นะโดยปกติก็จะประกอบอยู่อย่างนี้นะทีนี้มาดูกัน นี่นะครับเห็นไหม ก็นี่นะครับเรียกได้ว่าเหมือนกับชุบน้ำยามาเลยกันทีเดียว <laughs> นี่ นี่นะครับ เละเลยนะก็ต้องดูก่อนนะครับว่าจะยังไงต่อนะครับเครื่องนี้ถ้าจะซ่อมก็ต้องมีการ จับอาบน้ำกันยกใหญ่ก่อนนะครับ นี่ นี่ไม่รู้ว่าโดนอะไรมานะครับทีเนี้ยนะครับมันก็จะไม่ได้เสียแค่ตัวนี้หรอกนะครับตัวที่สำคัญจริงๆของมันอยู่นี่ นะครับ นี่นั่นก็คือ ไอ จี บี ที เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเพิ่มเติมคือระเบิดหนักมากนี่นะ ระเบิดยันฟาสไดโอดเลยนะครับนี่พวกนี้โดนหมดเลยนะครับ เห็นไหม ถ้าไดโอดระเบิดมาแบบนี้นะครับรับรองหนักแน่นะครับไปทั้งแถบนะครับถ้ารอดก็น่าจะไม่เกินสองตัวนะครับแล้วก็ที่ ต่อมานะครับถ้าฝั่งนี้ช็อตฝั่งนี้นะครับก็น่าจะเรียบร้อยเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่ามันจะช็อตหนักแค่ไหนแต่ช็อตแน่ๆแหละนะครับฝั่งนี้ก็น่าจะช็อตเหมือนกัน ก็หนักหนานะครับตัวนี้นะครับตีสามไม่รู้ว่าจะจบไหมนะครับสำหรับงานตัวนี้ ในส่วนบอร์ดตัวอื่นๆนะครับอย่างที่บอกบอร์ด เอ็ม พี พี ที ตัวเนี้ยก็ยังไม่เช็คว่าเสียไหมนะครับแต่แต่ต้องจับล้างน้ำทำความสะอาดซะก่อนนะครับคราบน้ำยาพวกนี้ที่จริงถ้าตอนนั้นมันมีไฟเลี้ยงอยู่มันก็อาจจะทำให้ช็อตหนักมากกว่าเดิมนะครับทำให้ช็อตได้เหมือนกันนะครับดีไม่ดีอาจจะลามถึง เจ้า ซี พี ยู Controller ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามัน มีน้ำยาออกมาแบบนี้มันอาจจะเป็นสื่อไฟฟ้าทำให้ไฟสูง ช็อตถึงเจ้าตัว ซี พี ยู นะครับ ก็อาการน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ผมไม่ได้เปิดลองเครื่องเลยนะนะครับ เพราะว่าเห็น คร่าวๆเห็นแววๆว่ามันน่าจะหนักพอสมควร นะครับ ที่จริงนะครับลูกค้าส่งมาสองตัวนะครับ ส่งมาสองเครื่องบอกว่าถ้าทำได้ก็ ยำให้มันใช้ได้ เครื่องใดเครื่องหนึ่งให้มันใช้ได้ก็พอนะครับ แต่ทีนี้นะครับประเด็นคืออีกเครื่องหนักกว่า เครื่องนี้อีกนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกเครื่องนะ นี่เจ้าของเดียวกันนะครับ ส่งมาไม่รู้ว่าเสียพร้อมกันไหมนี่ นะครับ อีกเครื่องก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับบอร์ด เอ็ม พี พี ที ไหมนะครับ ตอนแรกลูกค้าส่งออีกเครื่องมาก่อนนะครับ แล้วบอกผมแจ้งไปบอกว่าช็อตหนักนะครับ ซ่อมไม่น่าจะซ่อมได้นะนะครับ มันหนักมาสักขนาดนี้แล้วก็ บอร์ดก็ช็อตด้วยนะครับ เมนบอร์ดช็อตด้วย ก็เลยบอกว่ามันหนักเกินไปไม่น่าจะซ่อมคุ้มลูกค้าก็เลยส่งมาอีกเครื่องนึง เพื่อที่จะ จับ สับอะไรกันให้เครื่องมันใช้ได้เครื่องนึงประมาณนั้น แต่ปรากฏว่านะครับเครื่องที่สองก็หนักพอๆกันเลยนะครับ ตอนนี้กำลังคิดหนักไม่รู้ว่าจะสลับเครื่องไหนไปเครื่องไหน ระหว่างสลับเครื่องนั้นมาเครื่องนี้ หรือสลับเครื่องนี้ไปเครื่องนั้นนะครับ ก็หนักทั้งสองเครื่องเลยนะ นะครับ รอยไหม้แบบนี้นะปกติผม ถ้ามันอยู่ที่โล่งๆแบบนี้นะครับ ปกติผมจะทำได้ ผมจะแก้ไขให้ได้ แต่อันเนี้ยรอยไหม้แบบนี้มันอยู่แถวชุด control นะครับ เป็นอะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อย ถ้าไหม้ดำขนาดนี้ก็ไปไม่ไหวนะครับนะมันรวมมาถึงฝั่งนี้ด้วยนี่นะครับ มันทะลุไหม้ออกมาฝั่งนี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าหนักหนาสาหัสสากรรจ์นะครับ เมนบอร์ดของเจ้าเครื่องตัวนี้ก็เสียด้วยนะครับ ก็นะ <laughs> สองเครื่องนะครับหนักหนักทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปใช้อะไรยังไงนะ นะครับ เดี๋ยวงานหนักเลยสองตัวนี้ไม่รู้ว่าจะ รอดไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ก็ให้มาชมงานยากๆกันเฉยๆนะครับ เดี๋ยวถ้า เครื่องใดเครื่องหนึ่งซ่อมได้ซ่อมเสร็จ ก็อาจจะมาอัปเดตคลิปให้ชมกันต่อนะครับ แล้วก็จะแจ้งว่ามันเป็นเครื่องตัวนี้แหละนะครับ ก็ ปกตินะครับ ยี่ห้อนี้นะค่อนข้างที่จะเท่าที่ผมผ่านมือมา ก็ค่อนข้างที่จะเสถียรพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเสียแบบนี้ก็น่าจะอาจจะเป็นที่ user เองหรือเปล่านะครับ อาจจะต่อไฟต่อแผงอะไรเกินไม่แน่ใจนะครับ หรืออาจจะเป็นที่เจ้าเกี้ยมน้อยนะครับจิ้งจกเข้าก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ